ในปัจจุบันปัญหาเรื่องฝุ่นและหมอกควันเริ่มกลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้ง เนื่องจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้มีช่วงเวลาที่เข้าสู่ช่วงสภาพอากาศหนาวเย็น ซึ่งก่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าอากาศปิด เนื่องจากการไหลของอากาศไม่เป็นไปตามปกติอันมีสาเหตุมาจากสภาพอากาศ จึงทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นและควันในอากาศสูงขึ้นตามไปด้วย และอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ช่วงที่มีหมอกควันจากการเผามากที่สุดอีกครั้ง ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจึงจะมาสร้างเครื่องวัดอนุภาคฝุ่นในอากาศ ซึ่งมีความสามารถในการวัดฝุ่นที่มีอนุภาคขนาด สองจุดห้า ไมครอน และ สิบ ไมครอนได้ โดยใช้อุปกรณ์ที่มีจำหน่ายจากทาง Cytron Thailand โดยส่วนประกอบหลักๆ มีดังนี้ครับ หน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้วสำหรับการแสดงข้อมูลจากเซ็นเซอร์ อี เอส พี สามสิบสอง บอร์ด ไอ โอ ที ยอดนิยมที่มาพร้อมกับ Wi-Fi และ Bluetooth Low Energy สาย jumper และ breadboard สำหรับการสร้างวงจรต้นแบบ พี เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งห้า เอส ศูนย์ เซ็นเซอร์วัดฝุ่นที่มีความสามารถในการตรวจจับฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอน และ สิบ ไมครอน โดยสำหรับ Wiring Diagram เพื่อนๆสามารถกด pause คลิป แล้วดูได้จากภาพข้างต้นได้เลยครับ หลังจากทำการเชื่อมต่อระหว่าง อี เอส พี สามสิบสอง กับจอ แอล ซี ดี เสร็จสิ้น ทำการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์วัดฝุ่น เอช พี เอ็ม เอ หนึ่งหนึ่งห้า เอส ศูนย์ เข้ากับ Cytron บี บี พี เอ็ม สองจุดห้า Particulate Sensor Breakout Board โดยใช้ connector แปด pin ทำการเชื่อมต่อ Groove Connector เข้ากับตัวบอร์ด โดยบนตัวบอร์ด Cytron บี บี พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เลือกเป็น Groove Mode เพื่อให้ตัวบอร์ดทำการส่งข้อมูลในรูปแบบ Serial ผ่าน Groove Port หลังจากนั้นทำการเชื่อมต่อ วี ซี ซี และกาวจากบอร์ด บี บี พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ากับพอร์ต V in และกาวของ อี เอส พี สามสิบสอง ตามลำดับ เพื่อสำหรับจ่ายไฟให้แก่ตัวเซ็นเซอร์ และสำหรับ ที เอ็กซ์ และ อาร์ เอ็กซ์ จากบอร์ด บี บี พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ทำการเชื่อมต่อเข้ากับ ที เอ็กซ์ สอง และ อาร์ เอ็กซ์ สอง บน อี เอส พี สามสิบสอง ตามลำดับ โดยเมื่อทำเสร็จครบทุกขั้นตอน เราก็จะได้วงจรต้นแบบสำหรับการอัปโหลดโปรแกรมเพื่อทดสอบเซ็นเซอร์และการเชื่อมต่อแล้ว โดยอันดับแรกนำตัวบอร์ดเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย Micro ยู เอส บี แล้วทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าสู่ตัวบอร์ดผ่าน Arduino IDE โดยระหว่างการอัปโหลดโปรแกรมลง อี เอส พี สามสิบสอง อย่าลืมกดปุ่มบูตค้างไว้เพื่ออัปโหลดโปรแกรมด้วยนะ โดยหลังจากทำการอัปโหลดโปรแกรมแล้วก็จะปรากฏภาพตารางบนหน้าจอที่จะแสดงถึงค่าปริมาณอนุภาคฝุ่นในอากาศขนาด สองจุดห้า ไมครอน และ สิบ ไมครอน และค่า เอ คิว ไอ ที่จะนำค่าจากการวัดปริมาณฝุ่นอนุภาคฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอน มาหาค่าเฉลี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมง และเพื่อความเรียบร้อยในการใช้งาน เพื่อนๆสามารถจับเซ็นเซอร์เข้ากล่องรวมกับวงจรเพื่อความเรียบร้อยสวยงามได้ โดยผมเลือกใช้เป็นกล่องไฟกันน้ำขนาด สองคูณสี่ นิ้ว ซึ่งพบว่าเล็กไปสักหน่อย จึงทำให้ไม่สามารถใส่แบตเตอรี่เข้าไปในกล่องได้ โดยข้อสำคัญในการจับเซ็นเซอร์ฝุ่นเข้ากล่องคือ จะต้องมีการเจาะช่องอากาศเข้าและช่องระบายอากาศออกให้กับเซ็นเซอร์ด้วย โดยช่องที่ดูดอากาศเข้าไปเพื่อตรวจวัดจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ และช่องลมออกจะเป็นพัดลม ซึ่งทั้งสองช่องนี้จะต้องไม่มีอะไรมาขวางกั้น เพื่อความแม่นยำในการวัด และอายุการใช้งานของตัวเซ็นเซอร์ โดยประโยชน์ของการสร้างเซ็นเซอร์ตัวนี้ ในอนาคตเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันของอุปกรณ์โดยอาศัยความสามารถของบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่มี Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว ทำให้เราสามารถดูข้อมูลจากเซ็นเซอร์แบบไร้สาย หรือทำฐานข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่เรามีก็สามารถทำได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Cytron Thailand สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ